ดิฉันคงไม่กล้าพูดหรอกค่ะว่าสูตรแคร์นั้นน่ะเป็นสูตรการคำนวณที่ดีที่สุด เพราะมันไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับทุกคน การที่บอกว่าดีที่สุดนั้นมันต้องหมายถึงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม perfect และไม่มีใครต่อต้าน แต่หลังจากที่ทุกคนออกมาต่อต้านนู่นนี่นั่นมีกระแสมากมายเนี่ย มันใช้คำว่าดีที่สุดไม่ได้ค่ะ แต่ขออนุญาตใช้คำว่ามันยุติธรรมที่สุด มันเป็นสูตรที่แฟร์ที่สุด ทำไมมันถึงแฟร์มันทำไมถึงยุติธรรม แล้วมันไม่ดียังไง แยกสองประเด็นนะ ประเด็นที่หนึ่งดีกับไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ ถูกป่ะ ถ้าวันนี้คุณได้ประโยชน์ คุณเป็นผู้ที่ส่งมาตรา สามสิบเก้า มาในช่วง ห้า ปีหลังก่อนขอเงินบำนาญเนี่ย คุณได้รับเงินเพิ่มขึ้นจากสูตรแคร์ คุณก็ถือว่ามันดี แต่สำหรับคนที่ส่งมาตรา สามสิบสาม มาน้อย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 แล้วมาบอกว่า โอ๊ย ช่วง ห้า ปีหลังอะฉันส่งเยอะ ฉันก็ควรที่จะได้เยอะ และตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี้ส่งน้อยๆไม่ไม่สนไม่นับเลยเหรอ แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าประกันสังคมเขาใช้คำว่า revalued หมายความว่านับปรับค่าเงินจากค่าเงินเมื่อสมัยก่อนเนี่ย เป็นค่าเงินปัจจุบันก่อน และนับเป็นแต้มบำนาญถึงจะไปคูณตามสูตร ไม่ได้หมายความว่าเมื่อก่อนคุณเงินเดือน ห้าพัน ก็เอา ห้าพัน มาคูณนะ ห้าพัน คุณส่งประกันสังคมแค่เดือนเท่าไหร่ สองร้อยกว่าบาท คุณจะต้อง รู้ถึงหลักการว่าเขาเอาไปปรับเทียบนะ ปรับเทียบมาจากตะยางก่อนว่าเงินเดือนเท่านี้ณช่วงเวลานี้ประมาณควรที่จะเท่าไหร่นะคะ benchmark กัน แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ที่ว่าประกันสังคมเองเขาก็ยังไม่ได้ออกมาว่ามันจะต้องเป็นหลักเกณฑ์อะไรข้อไหนเป็นเท่าไหร่ หรือประชาชนยังรู้ไม่ได้ว่าอะไรจะได้กี่แต้มกี่คะแนน ก็ทำให้การคิดคำนวณสูตรของประชาชนเนี่ยเขาก็ยังงงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยคิดว่าเขาสูญเสียผลประโยชน์แน่นอน และแถมยังมีบางคนที่ออกมาบอกว่าโอ๊ยยังไงสูตรใหม่ซ้ำๆได้น้อยลงแน่นอน คุณคือคนที่กำลังอยากจะได้จากระบบนี้ตรงนี้หรือเปล่า คือมันไม่แฟร์ไม่แฟร์ทำไมอ่ะฉันส่ง สามสิบสาม มาทำไมฉันถึงต้องส่งผลกระทบด้วยมาตรา สามสิบเก้า เป็นมาตราที่ได้รับผลกระทบทำไมถึงช่วย สามสิบเก้า มากกว่า สามสิบสาม คุณขา นอกจากจะดึง สามสิบเก้า ที่มันอยู่โดนกดลงไปจากเส้นบรรทัดฐานนี่คือเส้น standard สามสิบเก้า เนี่ยตอนนี้ร่วงอยู่นี้ สามสิบสาม บางคนนะ บางคนที่บอกว่าส่งหลังๆเนี่ย ห้าปีหลังให้ส่งเยอะโกงระบบอยู่เหนือเส้นนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ใช่แค่ดึง สามสิบเก้า ขึ้นมา แต่เขาดึง สามสิบสาม กลุ่มเนี้ยลงลงมาด้วย ให้มันเป็นเส้นเดียวกัน มาตรฐานเดียวกัน มันถึงจะใช้ได้ ประเทศเรามันถึงจะมีมาตรฐาน มันถึงจะเรียกว่าไม่แบ่งแยกชนชั้น กฎหมายฉบับเดียวกันบังคับใช้สำหรับคนทุกประเภท กลายเป็นว่า อืม ฉันไม่ยอมหรอก ฉันให้ปีหลังฉันมาเป็นผู้จัดการ คุณก็กำลังปรามาสคนกลุ่มเดียวกับคุณว่า เอ้ย มาตรา สามสิบสาม ระดับลูกจ้างรากหญ้า จำเป็นจะต้องเงินเดือนค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา ตำแหน่งปัจจุบันนี้กว่าจะได้ขึ้นมานะฉันยากเย็นแสนเข็ญ ไม่เกี่ยว บางคนก็เป็น manager ตั้งแต่ยังเด็ก หรือบางคนทำงานจนเกษียณยังไม่ได้เป็นผู้จัดการด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดสินไม่ได้ แค่ทำความเข้าใจหมายว่าเงินเดือนแค่ไม่กี่พันสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่ได้เอามาเป็นฐานในการคำนวณ เขาไปเทียบก่อนเป็นแต้ม แล้วถึงจะไปคูณในสูตร ไม่งั้นคุณก็เงินเดือนต่ำเตี้ยเลี่ยดินเด็ดได้บำนาญเดือนละ สองพัน กว่าบาทอย่างเงี้ย เอาไหมล่ะ ไม่มีทาง